คุณรู้หรือไม่ว่า มีการปรับเพิ่มความคุ้มครองการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ และภาคสมัครใจ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้สาวน้อยคปภ.จะมาเล่าให้ฟังค่ะ การปรับเพิ่มความคุ้มครองสำหรับการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ หรือประกันภัยพรบ ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีรายละเอียดการปรับเพิ่มความคุ้มครอง ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มจำนวนเงินความคุ้มครองสูงสุด กรณีเสียชีวิตจากเดิม สามแสน บาท เป็น ห้าแสน บาท สอง เพิ่มจำนวนเงินความคุ้มครองสูงสุด กรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง หรือสูญเสียอวัยวะ จากเดิม สองแสน ถึง สามแสน บาท เป็น สองแสน ถึง ห้าแสน บาท สาม กรณีผู้ประสบภัยต้องใช้กะโหลกศีรษะเทียม จะได้รับความคุ้มครองสูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ ผู้ประสบภัยที่จะได้รับความคุ้มครองสูงสุด จะต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น ส่วนผู้ประสบภัยที่เป็นฝ่ายผิด จะได้รับความคุ้มครองไม่เกินค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น โดยการปรับเพิ่มความคุ้มครองนี้สำหรับกรณีการเกิดอุบัติเหตุ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของการปรับเพิ่มความคุ้มครองประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ มีการปรับเพิ่มความคุ้มครองในกรณีเสียชีวิต และทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง บริษัทประกันภัยจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เต็มจำนวนเงินเอาประกันภัย ตั้งแต่ ห้าแสน ถึง สอง ล้านบาท สำหรับจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เกินจาก สอง ล้านบาท จะชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง โดยการปรับเพิ่มความคุ้มครองนี้สำหรับการจัดทำประกันภัยที่เริ่มสัญญาวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่สำคัญ กรณีรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ มีการประกันภัยรถยนต์ทั้งภาคบังคับ และภาคสมัครใจ หากผู้ประสบภัยเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนขั้นต่ำ หนึ่ง ล้านบาทต่อราย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคปภ.หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศ คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ